น้ำตาลพิจักขณาควงแฟนสวีทสุดช็อกเผยนาทีบุกจับคาเมืองนอก บ้านพักแคนาดา น้ำตาลพิจักขณาควงแฟนสวีทสุดจะทนกับคนนี้ น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนศิลป์นางเอกสาวกับแฟนหนุ่มไผ่พาทิตพิสิทธกุล ที่ล่าสุด 4 เมษายนได้ตะลุยเที่ยวแคนาดา เมืองเควเบก ซึ่งเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดาและงดงามตระการตาแทบทุกนิ้วเลยก็ว่าได้ไผ่พาทิตกับน้ำตาลพิจักขณาทั้งคู่นั้นต่างรักช่อง จัดทริปเที่ยวแคนาดาเผยภาพคู่สุดน่ารักตรงความหวานข้ามประเทศ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่เหมือนคนอื่นๆ แต่ความหวานความมุ้งมิ้งของคู่รักต่างช่อง อย่างหนุ่มไผ่กับสาวน้ำตาล ก็เรียกได้ว่าหวานน้ำตาแตกกันเลยแหละค่ะหนุ่มไผ่และสาวน้ำตาลนั้นยังได้คิวเคลียร์ว่างจากงานต่างๆ เพื่อจัดทริปพักผ่อนด้วยกัน การบินลัดฟ้าไปสัมผัสอากาศหนาวๆและหิมะสวยๆที่ประเทศแคนาดา แถมงานนี้ทั้งคู่ยังแชร์ภาพคู่น่ารักน่ารักขณะอยู่ท่ามกลางหิมะสีขาวโพลนด้วยความที่ว่าส่งฟินข้ามประเทศบอกเลยค่ะว่างานนี้สาวน้ำตาลเป็นนางแบบที่สวยทุกลุคดีงามทุกมุมเพราะว่ามีหนุ่มคู่ใจเป็นตากล้องอย่างหนุ่มไผ่เข้าไปด้วย แถมยังมีซีนแซวกันในแคปชั่นแบบน่ารักน่ารักทางอินสตาแกรมอีกต่างหากโอ้ยเห็นแล้วอิจฉาตาร้อนเผาเลยเลยค่ะ เหตุเกิดไม่คาดฝันต้องทำชะงักกันเลยทีเดียว เมื่อไผ่พาทิตโพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยใช้ชื่อว่าไผ่พาทิตพร้อมเขียนข้อความว่า Oh my god ในขณะที่กำลังฟังนักดนตรีเล่นดนตรีเพื่อชีวิตนะ Ghost Town ก็เกิดเหตุการณ์ไม่เกิดคาดคิดขึ้น ซึ่งเป็นเหตุการณ์ขณะที่ไผ่กับแฟนสาวกำลังเดินเที่ยวอยู่ที่ประเทศแคนาดา แล้วกลับมีชายคนหนึ่ง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับ วิ่งเข้าจับซึ่งภายในคลิปจะได้ยินว่าไผ่พูดว่าโอ๊ยเกิดเหตุการณ์ครับ พร้อมกับหันกล้องไปถ่ายที่น้ำตาล ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าน้ำตาลนั้นมีสีหน้าที่ตกใจมากๆ นานๆจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆกันให้ได้สำหรับคู่รักของพระเอกสาวน้ำตาลกับไผ่ล่าสุดก็เพิ่งครบรอบความรัก 6 ปี ซึ่งถือว่าโอกาสฉลองในวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชายไปพร้อมกันเลยทีเดียว นางเอกสาวปลื้มไม่น้อยที่แฟนหนุ่มมีโมเมนต์โรแมนติกกับเขาบ้าง แต่ก็ไม่วายแอบบ่นถึงความลุยสมบุกสมบันตามสไตล์ของหนุ่ม adventure ล่าสุดหนุ่มไผ่ก็ได้ขอวันเกิดวันนี้ด้วยการอนุญาตไปอยู่เกาะ1 เดือนเต็มๆ เพื่อไปเรียนเป็นครูสอนดำน้ำ งานนี้สาวน้ำตาลจะว่าอย่างไรเรียกได้ว่าแฟนพี่ไผ่ต้องอดทนและใช้ความเข้าใจสูงเลยล่ะค่ะ